คนไทยไม่รู้จักแต่คนจีนศรัทธามาก เรามาดูกันนะครับเพื่อนๆว่าเป็นพระรุ่นอะไร สวัสดีครับเพื่อนๆร้านกอล์ฟชัยนาทบุรีนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าเป็นเหรียญรุ่นอะไรนะครับที่คนจีนนิยมกันนะครับเพื่อนๆนี่นะครับเพื่อนอ่ะเรามาดูกันใกล้ๆนะครับเพื่อนสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับเพื่อนๆเป็นเหรียญหลวงปู่ไตฮงกงนะครับจะสร้างปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับเพื่อนๆสำหรับคนไทยเชื้อสายจีนหรือคนจีนนะครับก็ได้ตามหาเหรียญรุ่นนี้นะครับพวกความเป็นสิริมงคลนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค้าขายนะครับการทำมาหากินความเจริญรุ่งเรืองนะครับเพื่อนๆอ่ะเรามาดูในส่วนของด้านหลังเหรียญนะครับเพื่อนๆนี่เห็นไหมด้านหลังเหรียญก็จะเป็นภาษาจีนหรือตัวอักษรจีนนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับเหรียญรุ่นนี้เลยได้รับความนิยมจากคนไทยเชื้อสายจีนนะครับแล้วก็คนจีนนะครับเรียกว่าตามหากันนะครับเพราะเหรียญรุ่นนี้ดียังไงครับเพื่อนๆนี่นะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วนะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับก็ยังปลุกเสกเหรียญรุ่นนี้อีกด้วยนะครับเพื่อนๆอ่าเห็นไหมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกเหรียญหนึ่งนะครับเพื่อนๆนี่ตามหานะครับเพื่อนใครตามหาอยู่นะครับเพื่อนนี่เหรียญรุ่นนี้นะครับเพื่อนเป็นเหรียญพระสังกัจจายนะครับเพื่อนๆออกที่โรงเจตลาดพลูนะครับเพื่อนๆนี่เห็นไหมจะสร้างปี สองพันห้าร้อย ต้นๆนะครับเพื่อนๆนี่เห็นไหมเป็นกระไหล่ทองนะครับพระแท้ๆนะครับจะมีความสวยคมชัดนะครับอันนี้ขนาดอยู่ในเลี่ยมนะครับเพื่อนและด้านหลังนี่อ่ะด้านหลังนะครับก็เป็นตัวอักษรจีนนะครับเพิ่มเพิ่มความเป็นสิริมงคลให้กับคนที่ได้เช่าบูชานะครับเพื่อนเขาว่านะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับบูชาไปแล้วนะครับเพื่อนค้าขายดีร่ำรวยร่ำซำนะครับมีความสุขความเจริญให้กับครอบครัวนะครับเพื่อนๆแล้วก็เหรียญรุ่นนี้นะครับเพื่อนหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีก็ปลุกเสกนะครับรวมทั้งเกจิชื่อดังอีกมากมายนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าการเช่าบูชาไม่ว่าจะเป็นพระเครื่องพระพุทธหรือรูปเหมือนพระที่เราศรัทธาไม่ว่าจะเป็นหรือจะเป็นเทพนะครับเพื่อนๆถ้าเรียกว่าเรามีความศรัทธาแล้วและเหรียญรุ่นนี้นะครับได้ปลุกเสกนะครับเพื่อนแล้วก็เรียกว่าได้อัดพลังอัดพลังเข้าไปหรือเพิ่มเพิ่มความเป็นสิริมงคลเข้าไปในเหรียญเนี่ยถ้าเพื่อนๆใช้ของบูชานะครับก็จะเป็นมงคลนะครับอย่างยิ่งเลยนะครับสำหรับตัวผมเองนะครับก็มีพระหลายองค์นะครับที่ผมครองบูชานะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับติดตามร้านกอล์ฟชัยนาทบุรีได้นะครับเพื่อนสนใจอยากปล่อยพระก็กดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมสนใจตรงไหนก็ทักไปนะครับขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามร้านกอล์ฟชัยนาทบุรีนะครับสวัสดีครับ